มาเบิ่งน้องยูริเต้นเด้อค่ะพี่น้อง หายากเด้อค่ะสิเห็นเต้นแบบนี้ โอ้ แสดงว่าคักเติบเด้อค่ะ มื้อนี้สู้ๆเลยค่ะ มื้อนี้คืนนี้นะคะ
น้องเก่ามีผัวนอนอยู่สองแต่เฮานั่นหักกัน โอเคเนาะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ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  มันอยากอาย
มายืมตัวสีชมพูมาได้ได้เนี่ย เออเขามาทวงตัวขึ้น
กระสีหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงวันคลาย สายวันที่14กุมภานางจำนางเจอใจผู้ถือดอกใบแล้วว่าให้ซื้อหยังคิดบางครั้งแล้วนางเคยกันเคยหัวดูต่างปักปิ้งอิงลางนางจำได้หรือว่าลืมแล้วบ่สาธุเด้อคิดบ่ย้ำนานแหลกไอหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงบลักบาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายไม่เป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมมือใดสิล้นมือใดสิล้นเราจองกำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนชะตาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป
สี่คนคักคัก
แม้มันจะไม่สิ้นความหวั
สี่คักคักสี่คนคักคัก
ง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดเขาชังเจ้าจงคื
ไป
นมา
เอาอีกชมพู่เอาอีก ออกลีลาแล้วประเด็น
ฟ้าสีชมพูมาแรงมา
เงินมาบานและเอินสารบนเก่าแล้วกันเป็นเจ้าและจักเจ้าอย่ารอให้ขึ้นบ่อคนส่งเดินนางให้ขึ้นบ่อคนส่งเดินนางก็เจ้าหมาเมืองใจส่งคืนเดินน้องให้ส่งคืนเดินนางน้อง ขอบคุณครับ
พบกันแน่นอนคืนนี้กับโตเกียวมิวสิก Live Streaming EP 10 ที่มีชื่อว่าโตเกียว Special Holiday ม่วนจอยสุดใจในคอกไก่สุดมันค่ะ
โสดไหมละผู้ชายหน้าหันถึงเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำนะผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบ้ากับสินอกใจเมีย
พบกันแน่นอนคืนนี้กับโตเกียวมิวสิก Live Streaming EP 10 ที่มีชื่อว่าโตเกียว Special Holiday ม่วนจอยสุดใจในคอกไก่สุดมันค่ะ
ป้า
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนที่สวยก็ช่วยไม่ได้เขาคนนั้นก็เธอทิ้งกันไปแต่ไม่นอนระบงคืนคงดวงใจ เลยอยู่กับเธอไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจอชื่อว่าเธอไม่เคยนอกใจพี่คนคนนั้นคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอนแลเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โม
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนหนึ่งสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนในระบบคืนคมดวงใจ
ง
และนี่คือ 5 หนุ่มแดนเซอร์ชายประจำทีมโตเกียวมิวสิกนะคะ
ขาดผู้หนึ่ง
เรานั้นดูออกว่าเขาเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจและเข้ามานั่งนอนเลยผลักใส่ฉันออกไปก่อนเธอบอกคนนี้ไม่ทิ้งฉันแน่นอนเธอบอกเงินทองมีความรักพี่คนจนทำงานไม่ได้พักเก็บเงินเก็บเงินเห็นค่าความรักแต่ไม่รอเธอเสียใจนะพี่ชอบฟังรักพี่ชอบฟังรำแต่แม่นำคำที่วิ่งไปมีไหมเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอนแลเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โม
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนหนึ่งช่วยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบบคืนคมดวงใจ
ง
นี่เขาเรียกว่าเซตแดนเซอร์ ทีมแดนจากโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโตเกียวมิวสิกสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับผมนี่คือโตเกียวมิวสิก live streaming ครั้งที่ 10 ครับพี่น้องมาในรูปแบบใหม่มาในโฉมใหม่บางคนงงว่านี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับโตเกียวมิวสิกไปออกงานอยู่ไสไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ไสวันนี้เราไม่ได้ไปออกงานที่ไหนนะครับผมแต่เราคือกลุ่มปิดของเราเช่นเก่าเช่นเคยแต่รอบนี้ EP นี้เป็นรอบสุดพิเศษครับพี่น้องม่วนสุด
ม่วนจอยสุดใจ
ม่วนจอยสุดใจในข้อไก่สุดมันนะครับผมหรือว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยพี่น้อง
ในข้อไก่สุดมัน
special หรือจะเป็นยังกับโกกี
โตเกียวมิวสิก Special Holiday เอาง่ายๆปกติแล้ว
กูหลงหนาหลงหลังหลังมันหลายอย่างหลายหมู่บ้านนี่ก็ไปแชร์
พี่น้อง กลุ่มปิดของเราจะมีทั้งหมดมา 9 EP ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการแสดงในโรงละครผ่านไปแล้วดราม่าแน่
ใช่ครับ ครับ
สนุกสนานผ่านมาหมดแล้ว
ดราม่ายังอีก
ละครดราม่าผ่านมาหมดแล้วไง แย่งชิงต่างๆ
อ๋อ
ผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
แต่ EP นี้เป็น EP Special Holiday คือวันหยุดของพวกเราไม่มีงานคอนเสิร์ตงานนอกนะคะ พบกับม่วนจอยสุดใจในข้อไก่สุดมัน ซึ่งวันนี้แบ่งออกเป็น 2 ทีมค่ะพี่น้อง ประกอบไปด้วยสีชมพูขอเสียงสีชมพูหน่อยค่ะ ทีมไก่นะคะ หรือว่าทีมลูกไก่
สีชมพูนี่มีสัญลักษณ์เป็นลูกไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วสีฟ้าล่ะโกกี
สีฟ้าขอเสียงก่อนเร็ว สีฟ้าเขามีชื่อทีมว่าทีมลูกเป็ดค่ะเดเป็ดหน่อย
โอ้นี่ไงครับของเราจะเป็นทีมข้อไก่นะครับ ผมข้อไก่และข้อเป็ดครับพี่น้องสัญลักษณ์ของเราคือเราจะอยู่กันในคอกอย่างมีความสุขรักกันปองดองกัน จึงก่อกำเนิดซุ้มไก่ซุ้มเป็ดตัวนี้ออกมา ฟังนี่คือฟังลูกเป็ดเป็นบอลูกไก่ตีนี่อันนี้ลูกหยัง ลูกเป็ดนะครับ ผมฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วไปเชียร์ทีมงานโตเกียวมิวสิกน้ำพี่น้อง วันนี้นอกจากเราจะมีกิจกรรมอะไรมากมายแล้ว เราก็ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษในค่ำคืนนี้คือ นุ่นธิดาพรสายรักครับพี่น้อง
ช่อง Papatt กดไลค์ Subscribe และติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ